ค่ะพ่อผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะคุณพี่ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะตอนนี้
กำลังจะต้มไก่
นี่ค่ะก็คือไก่นะคะ อันนี้ก็คือจะต้มไปให้สายบุญนะคะ พี่ผู้ใหญ่ก็กำลังสับไก่อยู่ค่ะ เต็มหม้อใหญ่เลยนะคะ เราไปดูหม้อค่ะว่ามีอะไรบ้างนี่ค่ะ ไก่ก็หนึ่งหม้อเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้มค่ะสับยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่หม้อกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีข่าอ่อนนะคะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ มีมะขามด้วยนะคะ จะทำการต้มไก่นะคะ วันนี้ก็มี FC นะคะ ให้แม่ผู้ใหญ่ต้มไก่ไปให้สายบุญนะคะ เพราะว่าสายบุญก็อยู่กำลังทำบ้านนะคะ ก็เลยมี FC นะคะ เพื่อนก็ให้แม่ผู้ใหญ่ต้มไก่ใช่ไหมคะพี่
ใช่จ้า
ต้มไก่ไปให้สายบุญนะคะ เพราะว่าจะมียูทูบเบอร์ไปช่วยทำบุญไปช่วยทำบ้านสายบุญนะคะพี่
ช่างด้วย
ช่างด้วยนะคะ ก็น่าจะเยอะค่ะ ก็เลยต้มไปหม้อใหญ่เลยนะคะ เสร็จจากไอการย่างไก่ก็มาต้มไก่ต่อนะคะ ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่ก็สับไก่อยู่ค่ะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไก่มีทั้งหมด5ตัวใช่ไหมพี่
ใช่
มีทั้งหมด5ตัวมีแต่ตัวใหญ่ ๆ ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราใส่อะไรบ้างคะในไอ้หม้อนะคะ ก็จะมีเกลือนะคะ มีเกลือนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าอ่อนนะคะ นี่เลยค่ะหม้อใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวต้มสุกแล้วก็จะไปส่งสายบุญนะคะ รอรอนะคะ รอก่อนค่ะแม่ผู้ใหญ่กำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทันเสร็จค่ะ ถ้าเสร็จวันไหนก็จะยกไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใจก็ร้อนกว่าไฟแล้วค่ะ
ทันเที่ยง
ทันนะคะทันทันค่ะแม่ผู้ใหญ่ว่าทันนะคะ กินเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะแดดด้วยค่ะแดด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 แม่ผู้ใหญ่ก็ขอมานั่งพัดลมนิดนึงค่ะ แล้วมาดูพี่ผู้ใหญ่สับไก่กันนะคะนี่ค่ะ เราดูใกล้ๆนี่ค่ะ เต็มหม้อเลยสับเลยค่ะพี่ สับไก่นะคะ ไก่บ้านนะคะ เราไม่เอาไก่พันธุ์นะคะ ต้องเอาไก่บ้านเท่านั้นค่ะ มันถึงจะอร่อยนะคะพ่อผู้ใหญ่ก็สับไปเรื่อยๆค่ะ สับไก่นะคะ ต้มให้สายบุญค่ะ แล้วก็หลังจากต้มไก่เสร็จแล้วตอนบ่ายก็จะไปเลาะใช่ไหมคะพี่
ไปหาซื้อผลไม้ให้ลุง
ไปหาซื้อผลไม้ให้ลุงจิมมี่ต่อนะคะอันนี้ก็คือ FC อีกท่านหนึ่งนะคะ
อยากให้ลุงจิมกินผลไม้
ลุง ใช่แล้วแกไม่สบายนะคะ ลุงจิมมี่ไม่สบายก็เลยอยากไปหาผลไม้นะคะ แต่ถามแกแล้วเมื่อคืนแกชอบอะไรคะพี่
มะขามแปร
มะขามแปรโอ้ไทยบ้านนอกมาพอดีจ้าเบิ้งไม่ง่ายเราไปเอาอันนี้ก่อน
จ้าเป็นจัดให้เลย
ค่ะแอน เอาใครมาส่งบอกคะมาเลยจ้า ไทยบ้านนอก มาเอาปิ้งไก่จ้า มาเอาปิ้งไก่ปิ้งป่า แอนกี่แผงอ้าวทำไมสามโนครัวเยอะแท้
ไว้ทำอาหารเจ
อ๋อ มา
จ้า
เอา แอนกินเจใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
อันนี้เขาโอนว่าเจอยู่บอก
ฮะเอออันนั้นใส่ไข่นะ
แล้วแบบนี้ละแอน อันไหนที่แอนกินได้กล้วยกินได้ไหม
ฮะ
กล้วย
กล้วย กล้วยก็กินได้อยู่
นู่นแม่ซื้อไว้แล้ว3 หวีแอนเป็นเรื่องเอาเลย1 หวีนู่นที่โต๊ะนั่น
จ้าแม่
นี่คุณอันนั้นนะมาเลือกเอาพี่ค่ะปิ้งไก่ คุณไทยบ้านนอก มาเอาปิ้งไก่จ้า
ครับ
มาพอดีนะคะมาพอดีค่ะไทยบ้านนอกนะคะ เอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
เอาให้เลยอันไหนก็ได้
เอาเลยจ้า
เพิ่นให้เอาจังอัน
แม่ผู้ใหญ่คิดว่าเอาไปสู้ยูทูบเบอร์เฮากินเป็นนะเลย
ครับก็แล้วแต่สะดวกครับ
ฮุบไปเบิดเลยเพราะว่ามันเหลือแล้วค่ะนี่
โอ้ได้ครับผมเดี๋ยวเอาใส่ถุงเลยเนาะ
จ้าใส่ถุงเลยนะคะ
งานพี่น้องยูทูบเบอร์ทำกันเนาะ
จ้าไปกินตอนเพลงค่ะ
ได้ ครับผมครับผม
ให้คุณไอ้ไทยบ้านนอกเอาไปหมดเลยนะคะ
ครับผมจะได้แจ้งทางพี่น้องเพื่อนเนาะ
จ้าเพราะว่าแม่ใหญ่แจกบนละได้ยูทูบเบอร์เขาก็แจกบนละ
อ๋อ อ๋อครับผมได้
แต่ว่ามันเหลือหลายค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็คือไทยบ้านนอกเอาไปปั่นกันกินเลยจ้า
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
แต่ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ
ได้ครับผม ด้วยความยินดีนะครับขอให้ทางคุณแม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่นะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม
จ้าอันนี้ก็ ค่ะ FC คุณบางออนนะคะแล้วก็คุณหน่อยค่ะ
ครับผมให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยนะครับเงินทองไหลมาเทมา
จ้า จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเป็น ที่รักของพี่น้องตลอดไปนะครับผม
จ้า
เพื่อความขึ้นฮอดขึ้นถึงนะครับผม โอ้ยเพิ่นมีความเมตตาครับช่วยเหลือ พี่น้องเรา ขอให้ได้บุญกุศล
มาจากซื้อของเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับซื้อของช่วยทาง
จ้าแต่ข้าวเหนียวไม่มีนะคะ
ครับผมขอบพระคุณนะครับผม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันจ้าแอน
ขอบคุณครับขอบคุณ
แม่
อ๋อ
นี่ยัง
ครับ
ไปเอากล้วยแม่
สวัสดีค่ะ
ของเจแอน
ไลฟ์สดอยู่หมดนี่
พอได้ไล่ทำคลิป
อ๋อ
ลงแล้ว
นี่แม่ไม่ถ่ายคลิปล่ะ
ฮะ
เนี่ยแม่ไม่ถ่ายคลิปน่ะ
ถ่ายคลิปแอนอะไรมา
นี่ไงไปซื้อของ
อ๋อแอนก็ เต็มคันรถเลยนะคะแอน ของแอนไปซื้อมาใช่ไหมนี่เอาไว้ทำอาหารเจบอก
จ้า จ้าแล้วก็ของ FC แก้บน
ไหนคะ
ผลไม้น้ำ
อ๋อผลไม้ครบหมดนะคะ FC แก้บนนะคะของแอนค่ะมีทั้งน้ำมี
จ้า ใช่ ขนมปี๊บใส่บาตร
ผลไม้ขนมปิ๊บค่ะใส่บาตรด้วยมีหม้อมีอะไรครบเซตเลย
จ้า ข้าวสารกับของเพิ่น
ข้าวดิบอก
จ้าอันนี้ก็ซื้อถุงมาใส่ขยะบ้านป้าแตน
โอ้เอาไว้ให้แอนเก็บขยะแต่ละเช้านะคะ
<laughs>
ดีมากเลยค่ะแอนดีมาก มีฮอดผักกูดพุ่นเนาะ แอนก็เอาไปเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะลูก
อุ้ย
เอาวีนั่นแหละมันยังเป็นตาแซบ
แม่
หืม
ไม่หนูจะซื้อไปไหว้น้ำมันจะได้บ่ล่ะมันสุกเกินบ่
อ๋อ ได้ถ้าแอนจะเอาไหว้ก็เอาเลยเลือกเอาสวยๆนี่เอาตัวนี้
ได้เนาะ ใช่ไม่
ตัวนี้
มัน มีแม่มีอีกไหมอ่ะหมดแล้ว
ไม่มีมีแต่อันอิ่มๆเนี่ยไหว้วันไหนล่ะ
เพราะว่าเย็นนี่แหละ
โอ้ได้อยู่เอาอันที่แข็งๆมา
เออไม่อันนี้ไม่เอาเพราะว่าซื้อมันเป็นเงินของเขา
อ๋อ
ใช่อ่ะแม่ขาย
20 บาทแม่ซื้อ20เอาแอนไม่มีใบ20บอ
อ่ะ เดี๋ยวมี
แม่ซื้อ 20 บาทก็เอา 20นั่นแหละค่ะ
เจ้า จ้ะ เอาแม่บอกเอาเกิน
ไม่เอาเกินไหน
ไม่เอา บอจ้ะ
อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแอน
เดี๋ยวถือไปเลย
แล้วแอนเอาไปกินก็เอาเด้อ
บอ
เฮ้ยไม่ยามังคุเดี๋ยวอิ่มพิลึก
<laughs> อุ้ยมันงามเด้
มันงามเขาเบงอ่องล่องอยู่
แต่มันก็พอได้อยู่
ได้ค่ะแอนก็ระวังเอานะคะ
อันนี้ไปได้
นี่ค่ะแอนก็ซื้อของมาเต็มรถนะคะ เพื่อไปทำอาหารเจค่ะ แล้วก็ได้เอาปิ้งไก่แล้วก็ปลาดุกให้ไทยบ้านนอกนะคะ ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะแอนบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตาม
แม่เมื่อกี้ ช่วยค่าแก๊สไป100
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแอน
ต้มไข่
จ้าตอนเย็นใช่ไหม
แม่
จ้า ก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า